สวัสดีค่ะนี่นะคะจากโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ จะดีกว่าไหมนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยู่คอนโดนะคะในสไตล์ที่เป็น vertical แบบนี้ แต่ได้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ตัว The Livin Ramkhamhaeng เนี่ยมีพื้นที่ Green Area นะคะ มากกว่า สี่ ไร่เลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยอยู่ในตัวห้องนะคะ เดินออกมานะคะ ตอนเช้าอยากจะมาจ็อกกิ้งนะคะ หรืออยากจะไปวิ่งบนดาดฟ้าชั้น สี่สิบสอง ก็ได้นะคะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีตัว Facility นะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะทำให้ตัวชีวิตเราเนี่ยสุขสบายเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Co-Kitchen Space ขนาดใหญ่ค่ะ Co-Working Space ขนาดใหญ่พร้อมด้วยสระว่ายน้ำและตัวฟิตเนสขนาดใหญ่นะคะ การเดินทางค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรถรางเรือนะคะ ไปถึงได้ทุกที่นะคะ เชื่อมต่อนะคะ ไปยังตัวพื้นที่ชั้นในได้อย่างง่ายๆสะดวกสบายค่ะ ส่วนตัวห้องนะคะเราออกแบบมาเป็นสัดส่วนที่ดีค่ะ พื้นที่ทุกอันนะคะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นส่วนห้องนอนห้องน้ำและห้องครัวค่ะ ดังนั้นอย่าลืมเข้ามาพบกับพวกเน่ได้นะคะ ที่โครงการ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ ราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ มี สาม เฮงเลยค่ะ เฮงหนึ่งนะคะ ส่วนลดเริ่มต้นอยู่ที่แสนห้านะคะ ส่วนลดที่สองเนี่ยรับส่วนลดเพิ่มอีกหนึ่งเท่าจากข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ ตัวเฮงตัวที่สามค่ะ จองหลักพันลุ้นรับหลักล้านเลยนะคะ ยังไงอย่าอย่าลืมเข้ามาเป็นเจ้าของที่ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ สวัสดีค่ะ